สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่องสาวยู้บ้านนา channel คือเก่าเนาะวันนี้สาวยูก็พาท่านผู้ชม เข้าเฮือนครัวอยู่ที่เถียงนาเนาะ กำลังพักมาหุ่งต่ำ มาเบิ่งนำกันเด้อท่านผู้ชมมีมื้อนี้เฮ็ดกินหยังแหน่เนาะ รอพดแล้ว ลวกข้าวปุ้น ย่างอยู่บ่
มันยังอ่ะ
พักจัง
อันนี้ นี่ล่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้ อันนั้นตู้ หอบตัวตัวเลย เอ้ย
หน่อไม้ถุงเจ้าบ่ได้เอามาแกงเนาะ วงหลายเทื่อ มีบ่หน่อไม้ไร่
มันน่าก็กินยากเนาะ
เห็นมีหน่อไม้ไร่แล้วจังแกง มีหน่อไม้ไร่บ่
มีแต่หน่อไม้กิมซุ่ม
กิมซุ่มนั่นละมันแข็ง
นะ
มันแข็ง มันขยะอยู่ มันมีแต่เส้นกิมซุ่มนะ
กับหน่อไม้ไผ่
ตีหม้อพดเลย ลวกข้าวปุ้นก่อน พักมะฮุ่งแล้วก็ลวกข้าวปุ้นต่อ
นะ
พักมะฮุ่งแล้วก็พอดีลวกข้าวปุ้น
เออ บ่ขึ้นก็ได้บ่ นะ
บ่แล้วขึ้นมาให้พัง
ทำงาน ทำงาน โอ้ย ตายแล้ว
เยอะแยะ เอ้ย หม้อพดละ ลวกข้าวปุ้นก่อน เอ้ย เอาข้าวปุ้นมาลวกก่อน มื้ออื่นเจ้าจะลืม
อะไรลืมตลอดนะ ก็นั้นนี้ท้านะก็เก็บมาแต่กลางคืน อย่าลืม
จังนั้นขอบคุณสุก อ่า ไป
อื่น
เอ้ยพดแล้วบ่อ๋อพอดีหม้อพด พดก็เอาเห็ดลง แกงเห็ด นี่แกงเห็ด แกงเห็ดใส่ไข่ ผักน้ำตู้มาใส่ก่อน พีแล้วแล้วบัดนี้ไว้ใส่ ใส่หมากเดียวเลยว่าหมากเผ็ด ใส่หมากเดียวก็ได้แล้วเนาะ บ่ต้องเน้นอันนั้น บ่ต้องเน้น เผ็ด
ตากกินนี่จะขึ้นเออ
หอมจังเลย
นะ
หอมปลาแดก
แล้ว ตากไว้ก่อน ปิดแล้วจะทำต่อ
รสชาติเป็นจังไง น่ารับประทานไหม จาง จางนิดหนึ่ง โอเค